ตอนนี้ผมอยู่ที่ อุโมงค์สัตว์นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือ Monster Aquarium นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดู Monster Aquarium กันนะครับ เป็นอุโมงค์ปลาครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับ มีปลาอะไรครับตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ด้านบนของเรานะครับก็จะมี ปลาเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือ Monster Aquarium นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมนะครับ สองฝากฝั่งนะครับ มีปลานะครับ มากมายหลากหลายชนิดให้เราดูเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ข้างบนนี่ครับด้านบนแล้วก็คุณผู้ชมก็จะเห็นนี่ครับเป็นตัว เขาเรียกอะไรครับเมื่อสักครู่นี้ปลากระเบนนะครับ มีปลาให้ดูเยอะแยะเลยนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับนี่คืออุโมงค์ปลานะครับ ของ Monster Aquarium นะครับ ดูปลานะครับ ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ นู่นครับทางด้านโน้นด้านบนก็มีปลากระเบน ยักษ์นะครับคุณผู้ชมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวถึงผม เดินออกมาทางนี้ก็น่าจะถึงทางออกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้ ใช่ทางออกไหมผมจะมาดูนะครับ ทางเข้า มีทางเข้าอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปลาช่อนอเมซอนเลยนะครับก็บอกทางด้านนี้โอ้ ครับคุณผู้ชมทางด้านโน้นแหละครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับปลาช่อนอเมซอน